ไม่มาเอารองเท้าให้เลยวันนี้ ไม่ได้กินขนมหรือยัง ตังกินขนมหรือยังลูก
หืม กินขนมยังเอ้าทำไมนอนยังไม่ตื่นเหรอคนนี้ขี้เกียจจังเลยโอ้ โอ้ เอ้ามาตื่นแล้วปะเนี่ยฮะโอ้ก็ตื่นแล้วเหรอปะปะโอ้มันก็สบายแล้วก็นอนหนุนหมอนอยู่ โอ้
เอาอย่างไหนว่ายังอยากลุกออกจากที่นอนนะอากาศมันนี่มันเย็นๆนะป๊าป๊า วันนี้อากาศมันเย็นนะ ตังค์ขอกินขนมนะยายว่าจะไหนนะขนมตังอยู่เลยตังค์อยากกินขนม ใครร้องเมื่อกี้ ใครจะกินขนม อ่ะไม่ดิกไปไหนวะ ดิกกี้ ดิกกี้ เอาขนมไหมลูกมาเร็ว เฮ้ยบอกเรื่องขนมมาตาเตือนนะ มาเลย ใครจะกินขนมอ่ะ
โอ้ไม่ตื่นแล้วก็ไม่ได้กิน
ไอเวียนนะคอแล้วแม่โอ้เวียนละคอแล้วป้าป้า ป้าป้าเวียนคอป้าป้า ดิกกี้ดิกกี้มาแล้วอ่ะดิกกี้มาแล้วอ่ะ ตังกะชิมามานี่เลย เอาเวียนนั่งลงลูกอืมเห็นขนมมาได้นะลูกลูกนะอือหือ ตังกะชิมาอย่างนะป้าป้า เอาไม่ให้ตังอยู่เพียงเลยเด้อตังบังกุกเสาไว้เดี๋ยวแหวนเห็นตังอ่ะ
เอา มีคนหนึ่งนะครับที่ไม่อยากตื่นนะครับผม
อ่าไม่ดิกไม่ดิกเป็นแม่ให้กินก่อนค่ะ ตังมา เอ้ยตังก็มาแล้วป้าป้า ตังก็มาแล้วแล้วเว้ย อืมอ่ะตังให้ตังก่อนลูกตังเป็นพี่อ่ะหนูสวัสดีค่ะอุ้ยอุ้ยขอขอขอ กินไหมคะ กินไหมคะ จุ๊บจุ๊บด้วย โอเค เก่งจัง เอา แล้วไม่ออกอ่ะคนนั้นอ่ะ เหมือนมันไม่อยากหรอกป้าป้าต้องให้มันกินหรอก
โอก็อยากกินเลยแต่ว่าต้องเอามาให้โอนะป๊าป๊า ผมก็ต้องเอามาให้ถึงที่แหละ
โอ้ลูกมาเอาลูกโอ้ครับ โอ้ครับลูก โอ้
โอ้ป๊าป๊าป๊าเอามาให้โอแค่นี้ก็ไม่ได้ยังไงคนมันขี้เกียจเหรอโอ้
ไม่กินเหรอ เร็ว ลุกขึ้น มันเคยตัวน่ะ
โอก็ขี้เกียจแล้วโอก็ง่วงอ่ะบ้าโอก็มาให้ให้โอหน่อยละ คนอื่นเนอะยังได้กินแล้วละโอ
โอมาลุกขึ้นโอครับ
เคยตัวแหละ ไม่ถวายละไม่ละโอจะให้ป๊าป๊ามาให้ละ ก็คนมันคันอยู่ละก็เอามาให้เลยไม่ได้ยังไงล่ะโอ้
เร็ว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  โอครับ แม่นนะกินเมื่อไรปะปะแม่นขออีกอันนึงเลย <laughs> นี่สาเหตุ นี่สาเหตุที่มันรีบกินเนี่ยเอาเอาอะ โอ้ยเนาะคนเฮานี่มันก็ขี้คร้านโอ้
ทำท่าเกาโน่นเกานี่ กินไหมครับ โอ้ก็ขี้เกียจลงไปแล้วป๊าป๊ากินไหมครับ กินไหมครับ กินไหมครับนี่ กินไหมครับ ขอมือครับ โอ้ เออ โอ้คันอยู่เหรอป๊าป๊าล่ะ
อาเวียนนายจะขออีกอันนึงอ่ะป๊าป๊า <laughs> เวียนนายจะขออีกว่าไรได้อลูก อืม อืมตังก็จะขออีกอ่ะบ่โอ้มันบ่เอาก็ไม่ให้ตังค์ที่ละป๊าป๊าเนาะ กินไหมครับ
กินไหมครับ โอ้ก็บอกว่าง่วง บอกว่าง่วงอ่ะ คนนี้ก็ควักอยู่นั่นแหละ
เอา ขอก่อนดิ ขอ ครับ กินไหมครับ ครับ ครับ นี่มันขี้เกียจจัง พอแล้วลูก คนละแท่งพอนะครับ เดี๋ยวค่อยกินอีกนะ ให้มันลงท้องไปก่อนอ่ะ แม่นายยังกินอีกเหรอเว้ย ตังอยากกินอีกอะปะวะ ก็ให้น้อยแท้ล่ะ ยายที่จังสิให้หลายกว่านี้อยู่นะ หึ แบบนี้บ่ได้อะปะต้องเอามาให้อีกอะ แม่นน่ะสินอนเฝ้าเลยป้าป้า ป้าป้าคือว่าให้แว่นอีกแหน่จักหน่อยหนึ่งบ่ได้ปะ นี่ก็อยากได้อีกอะเว้ยคือให้น้อยแท้ป้าป้า เฮ้ย ให้น้อยโพดมันก็บ่อิ่มติล่ะแบบนี้ อืม
รอกินข้าว เดี๋ยวก็กินข้าวละ <laughs> ให้อ้วนเห็นไหมให้อ้วนกินสุดท้ายเพื่อนเห็นไหม
โอ้ยมันนั่งถ่าโซโลเซเลียอยู่บัดเนาะ อืม ตังอยากอีกอะป้าขออีกอันนึงได้บ่ล่ะโอ้ย คือให้น้อยแท้ล่ะ ให้น้อยสิมันบ่อิ่มแล้วมันก็ต้องแนมแหน่หน่อยหนึ่งอะมันเดี๋ยวมันจะขอแล้วนะ มันจะฮ้องขอได้จักหน่อยนี่ <laughs> แว่นอุตส่าห์นอนปานนี้ก็บ่ให้แว่นกินเว้ยป้าป้านี่ ใจร้ายแต่ว่า ขอกินแหน่ก็บ่ได้อะ นี่ก็อยากอะขออีกแหน่หน่อยหนึ่งอะโอ้ยป้าป้าน้อยเดียวบ่ได้บ่ฮึ อืม แท่งหนึ่งหักสี่อันได้ไหม <laughs> เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวก็ว่ากินอีกเฮ้ย เก็บไว้เนาะ เก็บไว้ บ่มาโลดนะ สิไปเก็บไว้เฮ็ดหยังมาอีกเฮ้ย นี่ก็อยากอยู่น่ะ อืม แม่นเนี่ยอยากก็แม่นนะโอ้ย
โอ้ก็กินหมดแล้วแล้วโอ้ก็อิ่มแค่นี้แล้วป๊าป๊าเดี๋ยวโอ้ก็นอนต่อละ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนมันขี้เกียจเลย
อืม มีคนนึงอะนะแว่นนะมันขี้เกียจนะแว่นนะ หน้าตังนะ ไอโอมันขี้เกียจใช่ไหมลูก โอ้มันขี้คร้านนะอย่าให้มันกินดิแบบว่ามื้อหน้าก็ไม่ให้ตังค์เลยตังค์ยังกินผู้เดียวเลย ตังค์เมาให้ก็ได้ตังค์เนี่ยหึ
ไม่ลุกเลยเหรอ
หึ
โอ้
อืม ไม่อยากตื่นไม่อยากลุก เอาไม่อยากตื่นไม่อยากลุก น่ะ น่ะ โอ๊ย <laughs> พอแล้วลูก จะกินอีกเหรอ ฮะ พอแล้วค่ะ ตังก็อยากอีกอะมันน้อยโพดเว้ย มันสิมันตะพันพอสมแขวอีหยังช่ำนี่ โอ้ย มันหน่อยๆนึง ท่านในพ่อสมแขวสมข้างหยังกะเจ้าได้กินนะ ลูกสาวเจ้ามันขอแล้วเด้อนี่ <laughs> ขอ มันน้อยโพดมันวะ มาให้อีกแน่นะมันวะ <laughs> นิสัย ชอบเถียงกิน เนี่ยคนนี้เถียงเก่งที่สุดเลย เถียงกินเถียงอยู่เถียงกินนะ เถียงอยู่เถียงกินนะ ตังก็จะกินขาถาไปเลยไป แบบนี้นี่บ่ไหวเลยให้น้อยโพดเว้ย ให้อะไรก็บ่ให้กินขาเจ้าของแทนไปเลยโอ้ แม่นน่ะอยากอีกเว้ย แหนมเบิ่งแล้วก็อยากอีก อยากอีกหลายๆบ่ได้บ่ เบิ่งหุ่นแม่นซะก่อนแหน่ แม่นก็กินช่ำน่ะมันสิพอจำได้เนี่ย บ่พอห้องท้องเลย โอ้ ป้าป้านี่ขี้เหนียวเหลือเกินเลย อ้วนจะตื่นได้ยังอ่ะอ้วนอ่ะ ฮะ ทำไมนอนอย่างนั้นน่ะทำไมไม่นอนออกดีๆ หึ ก็อยากนอนพอใจอยากนอนแบบนี้หรอปะ แล้วจะมาเกี่ยวอะไรกับโอ้ล่ะโอ้ ดูดิเฮ็ดอุ่มดุมอยู่นี่เฮ็ดอุ่มดุมอยู่นี่ <laughs> คนเขียวคนเขียว อ้ายคือกันเขียวแต่ว่า อุ้ยคนตื่นสายคนขี้เกียจ เฮ็ดอุ่มลุมเฮ็ดอุ่มลุมขั้นเขียวขั้นเขียว แว่นไปไหนอีกล่ะ ฮะแว่นน่ะแว่นไปไหนอีกล่ะ อุ้ยมืดมืดตื้อตื้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ